อ่ะคำถามนะคะ สอบถามค่ะ เราอยากอธิษฐานว่าเดือนนี้เราขอยอดจากการขายของ เราจะต้องอธิษฐานแบบไหนคะอ่า อันนี้คือเราจะขอถูกไหมคะ ขอยอดขาย แต่กุญแจสำคัญในการที่จะอธิษฐานขออะไรก็แล้วแต่ หลวงตาพูดว่าให้เป็นการตั้งสัจจะอธิษฐาน ดังนั้นเนี่ยเราคำถามเนี่ยพี่เกดแอบหลับตาแล้วนึกภาพตามเนาะ น่าจะเป็นในแนวของการที่ว่าเราจะต้องพูดประมาณไหน อธิษฐานแบบไหนคือพูดยังไงคะ เพื่อให้ได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นในส่วนของคำพูดเนี่ยเดี๋ยวจะติ่งให้แต่มาที่กุญแจสำคัญก่อน คำว่าอธิษฐานแบบไหน อธิษฐานด้วยการตั้งสัจจะและอธิษฐานตั้งสัจจะคืออะไร ไปสัญญากับหลวงปู่ค่ะว่าสิ่งดีๆที่จะทำได้อย่างจริงจังและมั่นคงเนี่ยมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ตัวพี่เกดเนี่ยเวลาตั้งสัจจะนะคะ หลวงปู่คะหนูจะขยันสวดมนต์เป็นคนอารมณ์ดีค่ะ อันนี้คือไม่ได้เป็นการยกตัวอย่างนะ เป็นเรื่องจริงจากประสบการณ์เลยค่ะว่าพี่เกดตั้งสัจจะโดยการสัญญากับหลวงปู่ว่าจะเป็นคนอารมณ์ดีและหมั่นสวดมนต์บันทึกบุญนะคะ ถวายงานหลวงปู่แล้วหนูขอให้ข้อที่หนึ่งหนูขอยอดขาย ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนี้นะคะ วันนี้หนูขอยอดขาย ห้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตั้งทุกวันได้ไหมได้ ฉะนั้นในแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ เราก็ต้องดูว่ามีความจริง มีความดีจริงๆ ที่เราจะทำอย่างมั่นคง จริงจังและมั่นคงเนี่ยอะไรบ้างที่เราจะทำได้ หลวงตาเคยพูดพูดมาอยู่คำหนึ่ง การที่หลวงปู่จะจ่ายเงินเดือนหรือให้โบนัสใครเนี่ยเขาจะท่านจะดูความขยัน และพนักงานของหลวงปู่เนี่ยคุณสมบัตินะคะ ก็คือเป็นคนที่ไปนำคลื่นบุญของหลวงปู่เนี่ยมาแจกจ่ายออกไป เพราะท่านไม่มีรูป ไม่มีรูปแล้วท่านมีแต่นามธรรม นามธรรมท่านเนี่ยจะวิ่งเคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพนักงานช่วยทำดังนั้นไปสมัครเป็นพนักงานของหลวงปู่นะคะ อ่า หลักการก็ประมาณนี้เลยค่ะว่า หาความดี หาสิ่งที่เราจะทำได้หลายๆคนจะบอกว่าหนูจะสวดมนต์หนึ่งร้อยแปดจบ แต่หนึ่งร้อยแปดจบเนี่ยถ้าทำงานแบบขอไปทีเนี่ยงานไม่มีคุณภาพเนี่ยคิดว่า The Boss เนี่ยค่ะท่านจะตบรางวัลให้เราไหมคะโอ้ งานออกมาไกลเขี่ยมากเลยนะคะ ดังนั้นแล้วอธิษฐานแบบไหนส่วนตัวนะคะพี่เกดหนึ่งอธิษฐานทำงานถวายค่ะ อันที่สอง ตั้งสัจจะอธิษฐานในการที่ การจะทำงานถวายได้ตัวอันที่หนึ่งเลยอันเดียวเลยคือ ตั้งสัจจะว่าจะทำงานถวายถ้าทำงานถวายแล้วให้ส่งเรื่องดีๆกลับมานะคะ ในส่วนของ พอบอกว่าจะทำงานถวายเนี่ยใน หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ในสิ่งที่พี่เกดจะต้องทำคือต้องเป็นงานที่มีคุณภาพค่ะ หนูจะสวดมนต์หนึ่งร้อยแปดจบ หนูจะสวดมนต์ทั้งวัน สมมติใครที่อธิษฐานว่าสวดมนต์ทั้งวันต้องระวังนะคะ เพราะว่าคำว่าสวดมนต์ทั้งวันเนี่ยเราสวดด้วยปากได้จริง แต่อาจจะเป็นงานที่ คุณภาพยังไม่ค่อยหนักแน่นหรือแน่นหนาสักเท่าไหร่ ดังนั้นตัวพี่เกดเนี่ยจะอธิษฐานกับหลวงปู่ว่าหนูจะอารมณ์ดี เพราะว่าพอพี่เกดอารมณ์ดีเนี่ยคือพี่เกดมีทรงของการที่จะทำอะไรอย่างมีคุณภาพและจะสวดมนต์ก็มีคุณภาพ จะแผ่บุญก็มีคุณภาพ พี่เกดก็เลยบอกหลวงปู่ว่าหนูจะรักษาอารมณ์ให้ดี ถ้าอารมณ์เสียแม้แต่เพียงน้อยนิดหลวงปู่จัดการเลยนะคะ ให้หนูเนี่ยไม่มีที่ยืนในสังคมอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็บอกว่าแต่ถ้าหนูน่ารักอารมณ์ดี ทำงานน้อมบุญแผ่บุญให้หลวงปู่ได้เมื่อไหร่ตกโบนัสมาจังๆเลยนะคะ ขอไปเท่าไหร่ให้ได้มากกว่าเท่านั้น อะไรที่หนูสมควรจะได้หลวงปู่จัดเต็มคาราเบลมาให้หนูได้เลยค่ะ หนูพร้อมจะคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรมแล้ว ดังนั้นเนี่ยกุญแจสำคัญของตัวพี่เกดเนี่ยค่ะ คือพี่เกดจะไปตั้งสัจจะ คือสัญญากับหลวงปู่ว่าพี่เกดจะทำอะไรดีๆสักหนึ่งเรื่องนะคะ ทำอย่างมีคุณภาพด้วย หลายๆคนเนี่ยอธิษฐานจะสวดมนต์ร้อยแปดจบนะโมพุทธายะพระพุทธายะปุ๊บปากไปนู่น คือมันไม่ได้มีใจไม่ได้มีความจริงใจในบทสวด ไม่ได้มีใจที่วนเวียนอยู่กับบทสวดนะคะ ก็คือเป็นคนที่ได้สวดแต่สวดแล้วยังไม่ค่อยได้อะไร การจะเป็นคนสวดมนต์สวดแล้วมันจะเกิดคลื่นพลังเบาสบาย ความละมุนกลุ่นใจเป็นคลื่นไอบุญเกิดขึ้นกับหัวใจของตัวเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสิ่งตรงนี้คือตัวพี่เกดเนี่ยจะเน้นมากในเรื่องของอารมณ์บุญนะคะ ดังนั้น อยากได้ ขอยอด ขอยอดจากการขายของเราจะต้องอธิษฐานแบบไหน อธิษฐานทำงานถวายหลวงปู่และขอให้หลวงปู่ตกโบนัสมาให้ ไม่แน่ใจว่าน้องขนมตังได้ไอเดียจากคำตอบนี้ไหมคะ ใช่ค่ะ ย้ำจนเราเข้าใจช่วงนี้ เปิดฟังพี่เกดทุกวันได้สวดตามบ้างไม่ได้สวดตามบ้าง เพราะทำงานไปด้วย น่ารักแล้วค่ะ คุณพรพรนะคะ แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ ได้มาแบบ จูนชีวิตตัวเอง จูนความคิดของตัวเองนะคะ เข้ามาอยู่ในคลื่นบุญเนี่ย ถือว่าโอเค โอเคแล้วนะคะ อันนี้เราอัดไปกี่นาทีแล้วนะ อ๋อ ห้านาที เดี๋ยวพี่เกดจะได้ไปตัดคลิปที่ ห้า นาที วันหยุดค่ะ แต่แมวหนูปลุกตั้งแต่ตีสี่ อ้า เป็นผู้ดูแลน้องแมวนี่เอง พี่เกดสวดมนต์ยังไงให้เพลินคะ หนูสวดทุกรอบแต่จิตไม่รวมเลย พี่เกดก็รวมบ้างไม่รวมบ้างนะคะ มันอาจจะเพลินตลอดเวลาไม่ได้หรอกนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวอันนี้เราตั้งอัดเป็นคลิปใหม่นะ ได้ไหม?